หนึ่ง เอาเอาแปดไว้ในใจก่อนและชูขึ้นมาเป็นหนึ่ง
เขียน
แปดและเก้า
อืม เท่ากับ เขียนเท่ากับแล้วก็เก้า
เท่ากับ เก้า
เขียนเท่ากับ เท่ากับจะต้องอยู่ตรงกลางไงครับ
เท่ากับ
อย่างนี้ไงลูก
เท่ากับ
อ่า แล้วก็เกา
เท่ากับ้ เก้า
เขียนตรงนี้สิครับ ให้ตรงกัน อ่า และอันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยครับเท่ากับ
พี่ปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เท่ากับ
อ่า คิดด้วย คิดตัวเลขด้วย
เข้าเท่ากับ
เอาอะไรไว้ในใจ คิดครับ
เอา เอา เอาบิ๊กวันเลยเอาห้าไว้ในใจและชูขึ้นมาเป็นสาม และนับห้าและหกเจ็ดแปด
อืม ได้เท่าไหร่คะต้องเขียนเลข
แปด แปด
อ่า เขียนครับ เขียนยังไง
เชื่อหญิงตาเป็นอย่าง
อืม อ่าข้อต่อมาดูซิอันนี้เท่าไหร่
ดุกกึดดุกกึด
เท่าไหร่ครับ
อ๋อ หก
และนู้นสีขาวอะคะ
ห้า
ต้องเขียนว่าอะไรครับ
หกบวกห้า
เก่งมาก เขียนให้หม่ามีดูหน่อยสิครับ เขียนยังไงหกบวกห้า
ตรงนี้เหรอ
อ่า ตรงนี้แหละครับ เออ ตรงนี้แหละครับ อ่า นั่นแหละครับ ได้ครับ หก
ห้า
บวกไปไหนครับ ต้องเขียนบวกก่อนนะครับ
บวก
อืม เท่ากับ เขียนเลขเท่ากับให้หม่ามีสิ
เท่ากับ
อ่า แล้วก็คิดให้หม่ามีสิ ได้เท่าไหร่เอ่ย
คิดก่อน
อืม คิดก่อนต้องทำไง
เอาหกไว้ในใจก่อนและชูขึ้นมาเป็นห้า หกและเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ่า อ่า เก่งมาก สิบเอ็ด เขียนยังไงเนาะ
สิบเอ็ดเขียนอย่างนี้
เก่งมาก อ่ะ ต่อไป อันนี้เลข
ต้องเหมือนเท่ากับนะ
ครับ อันนี้ต่อไปนี่เท่าไหร่ครับ
นี่สี่อัน และกับห้า
ต้องเขียนว่า
สี่บวกห้า
สุดยอด เขียนเลย
สี่บวกห้าเหรอ
ครับผม
มันมีอีกที่ข้างหลัง
อีชี่ข้างหลัง เขียนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอีชี่ครับ อ่ะ เขียนให้มันมีก่อน
บวก ห้า นี่ใช่ห้า
เท่ากับลูก เท่ากับ อ่า คิดให้หม่ามี้ดูหน่อยเร็ว
เอาห้า เอาสี่ไว้ในใจก่อนและชูขึ้นมาเป็นห้า
เอา
สี่และ สี่และ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
อ๋อ อ๋อ เลขเก้าเขียนยังไงเนาะ
เลขเก้าเขียนอย่างนี้ แล้วก็เชิญ ดาว
เก่งมาก อ่า ดูซินี่ตัวเลขอะไร นี่เท่าไหร่ลูก
นี่เลขสามกับหนึ่ง
ต้องเขียนว่า
สามสามบวกหนึ่ง
โอเค เก่งมาก เขียนให้มาเอาลงมาอีกบรรทัดหนึ่งสิ อ่า นั่นแหละครับ เลขสามเขียนยังไงลูก Touch the line up and down นะ เก่งมาก และบวกล่ะ
บวก
หนึ่ง
หนึ่ง
เท่ากับลูก เขียนเท่ากับ อ่า คิดให้หม่ามี้หน่อยสิ หม่ามี้คิดไม่ออก
มันไม่คิดไม่ออกเหรอ
ครับ อ่า ทำยังไงครับ
เอาเอาสามไว้ในใจก่อนและชูขึ้นมาเป็นหนึ่ง และนะ สามและสี่สี
ได้เท่าไหร่ครั่บ ตอบ
ได้สี่
อ่า เลขสี่เขียนยังไงเนาะ
เขียนอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้
สมาร์ทเก่งไหมครับ
เก่ง
ไหนบอกมามีสิ
สมาร์ทเก่งไหมครับเก่งเท่ากับ
อืม